ดีให้ชีวิตครูคนแรกผู้ประสิทธิ์การศึกษาหมอคนแรกผู้ถือช้อนคอยป้อนยาร่วมคุณค่าได้แก่พ่อเราเอง พ่อและแม่คือผู้ที่ผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคชนจึงเกิดความเชี่ยวชาญในาศาสตร์ชำชองในศิลป์สองเท้าที่ก้าวเดินมาไกลหลายหมื่นลี้ย่อมบ่งชี้ความอดทนเป็นอย่างดีสองมือที่ตรากรําทำงานหนักมาหลายสิบปีย่อมเป็นสิ่งการันตีพลังแห่งฝีมือสองหูที่รับรู้เรื่องราวร้อยพันย่อมเป็นหลักยืนยันความหนักแน่นที่มี สองตาที่มองเห็นความแปรผันย่อมเป็นหลักประกันความคิดกว้างไกลหนึ่งดวงใจที่มั่นคงด้วยรักย่อมเป็นหลักพ่สุจน์ความห่วงใย,ยคิดถึงเมื่อยามไกลห่วงใย,ยเมื่อยามป่วยเอาใจช่วยเมื่อยามลมเฝ้าชื่นชมเมื่อประสบผลสำเร็จความทุกข์ของลูกคือความทุกขของพ่อ ความสำเร็จของลูกคือความภาคภูมิใจของพ่อหัวใจพ่อไม่ใช่อยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายแต่อยู่ที่ร่างกายของลูกตัางหากลูกๆทุกคนจึงควรกระตันยูกตะเวทีต่อท่านโดยยึดหลักบ,บุคคลหาได้ยากสองอย่างดังต่อไปนี้ หนึ่งบุปการีบุคคลผู้ทำอุปการะก่อนได้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คณะรัฐบาลคุณหมออสมอ,อาสาสมัครผู้รักในการให้ 2. กตัญญูกตะเวทีบุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน กตันยูรู้ขุนท่านกระตะเวทีมีจิตคิดจะตอบแทนมันระลึกถึงคุณความดีของท่านบ่อยๆพอแม่คือรักแก้วของชีวิตถ้าไม่คิดบำรุงก็ยากที่จะเจริญความกระตันยูไม่จำเป็นต้องบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแต่เราทุกคนควรบัญญัติไว้อยู่ในดวงใจเก็บรักษาไว้กับชีวิตในฐานะคุณสมบัติพื้นฐานของคนดีรู้ขนใดไม่กะตันยูต่อพอ่อ แม่พระท่านเรียกว่าลูกขี้โกงลูกขี้กาลูกกาฟาเพราะฉะนั้นลูกๆทั้งหลายคะอยากคิดถึงแม่เฉพาะยามท้ออยากคิดถึงพ่อเฉพาะยามเงาพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเรามาจงคิดถึงพวกเขาตลอดเวลาพ่อคือกัลยะาณมิตรในเรือนเป็นเพื่อนในยามเงามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมตา เราเป็นทุกข์พอยิ่งทุกข์มากกว่าเราร้อยเท่าพันทวีในช่วงที่ชีวิตตกต่ำถึงขีดสุดโควิดมาพาให้เกิดทุกข์คุณจะได้พบกับคนสี่คนคือ 1. คนที่ช่วยคุณโดยไม่คิด 2. คนที่ไม่คิดจะช่วยคุณ 3. คนที่อยู่เคียงข้างคุณ 4. คนที่จากคุณไปในอย่างที่เราต้องเจอกับวิกฤตของชีวิตพ่อเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อพ่อไม่ทิ้งลูกไปไหนพ่อยอมลำบากเพื่อเราลูกๆต้องให้ความเคารพอ่อนน้อมต่อท่านรอยยิ้มต้องประทับผิวที่ดวงหน้าความใส่ซื่อต้องทอประกายลงในดวงตาแต่ความรักบูชาต้องถูกสลักรึงลงในดวงใจ ลูกที่หลงหลืมพ่อแม่แย่ทุกรายหลงตัวลืมตายหลงไกายลืมแก่หลงกิ๊กลืมพ่อลืมแม่หลงแล้วแย่คือหลงตัวเองท่านภูมิเกียรติที่เคารพทุกท่านคะชั่วอะไรไม่เท่ากับชั่วขายชาติขาดอะไรไม่เท่ากับขาดความดีความกระตันยูกะตะเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ความกระตัญยูกระตะเวทีจึงเป็นยี่ห้อเป็นโลโก้เป็นตราประทับรับประกันของคนดีประเทศไทยเราดำรงมาได้อย่างยาวไกลเพราะลูกไทยหลานไทยยึดมั่นในความกระตัญยูกระตะเวทีบุรธีดาคืออนุสาวรีของพ่อแม่หากลูกหลานเป็นคนดีอนุสาวรีก็งดงามหากลูกหลานเลวทรามอนุสาวรีก็อับะละ กตันยูกตะเวทีกันเถอะค่ะเมืองไถ่เ้าหน้าพัสิทธะก้าวไกลยอย่างแน่นอนค่ะ